สามเลยใช่ไหม
มาสามใช่คือ
รอบนี้
จริงๆต้องบอกว่าท้องเนี้ยตั้งใจจะท้องเป็นท้องสุดท้ายแล้ว เพราะว่าก็เหมือนเราก็อายุ36แล้วภรรยาก็33ก็เลยคิดว่าอยากจะมีแฝดแต่ทีนี้พอใส่แฝดไปปุ๊บเนี่ยมันดันมีใบหนึ่งแตกเป็นแฝดแท้ขึ้นมา ก็เลยกลายเป็นแฝดแท้คู่หนึ่งแล้วก็แฝดเทียมใบหนึ่ง
คือการทำอันนี้คือทำตั้งใจทำเลย
ตั้งใจครับตั้งใจครับเพราะว่าตัวภรรยาเนี่ยเขามีปัญหาเรื่องไข่น้อยด้วย แล้วก็อายุเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
พี่เจนทราบว่าเป็นสามคนตอนไหนครับ
เป็นยังไงบ้างคะตอนรู้ว่า
ทราบตอนประมาณเดือนครึ่ง อายุครรภ์ประมาณเดือนครึ่ง คือตอนนั้นเนี่ยคิดว่าติดแค่ใบเดียว เพราะว่าภรรยาเขามีภาวะไม่ปกติในเรื่องฮอร์โมน แต่ทีนี้เนี่ย พอสอดส่องเข้าไปปุ๊บกลายเป็นว่าหมอตาค้างเลยบอกอุ้ยงานช้างแล้วสามใบ
เออ
เลยถ่ายรูปหมู่ทิ้งไว้สักรูปหนึ่ง
เป็นยังไงบ้างตอนรู้เซอร์ไพรส์ไหม
ก็จริง ๆ ก็ตกใจครับ แต่ก็ดีใจเพราะว่าจำได้ว่าก่อนจะวางไมค์เนี่ย เราเคยให้สัมภาษณ์รายการบันเทิงว่าเราอยากมีลูกสัก5คน
ใช่
วันนี้เหมือนสมพรปากเลย
สมพรปาก
ครับ
ห้าคนนี้ตอนนี้มัน
แต่
เป็นกี่เดือนแล้วคะตอนนี้
ในตอนนี้ประมาณ7เดือนแล้วครับครรภ์7เดือนแล้วใช่
อ่าคือพี่เก็บความลับไว้นานมากเลยนะ
ใช่คือของจะมีซินแสส่วนตัวเขาก็จะบ
อ่า
อกวันที่พร้อมได้อะไรอย่างเงี้ย
สามารถพูดได้
อ่ะเจเป็นยัง
ครับ
เป็นเพศ
ไงบ้างคะ
ก็ต้องเรียกว่าเป็นเหมือนผู้ป่วยเลยครับคือตั้งแต่5เดือนเนี่ยก็คือใช้ชีวิตอยู่บนเตียงแล้ว
ค่ะ
จ้ะ
แล้วก็เดินน้อยกินข้าวบนห้องนอนอย่างเงี้ย
เรียกว่านอนนิ่งๆเลย
นอนนิ่งๆ นี่ก็กล่าวว่าประมาณอาทิตย์หน้าก็น่าจะ admit แล้วครับเพื่อไป
พี่
standby
เจมนี้นอนนิ่งๆมากี่เดือนแล้วพี่
อุ้ยร่วม2เดือนได้แล้วครับ
นับถึงตอนนี้
ใช่
ตอนนี้เป็นห่วงขนาดไหนบ้างเป็นห่วงยังไงบ้าง
ตอนนี้จริง ๆ ก็เราก็หาหมอทุกอาทิตย์นะ ก็พาเขานั่งรถเข็นแล้วก็ไปตรวจครรภ์ทุกอาทิตย์ก็ปกติดีทุกอย่างครับ
พี่เจมส์ใจสู้ไหมครับในการดูแลตัวเอง
ใจสู้แต่ก็คือเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เลยอะแล้วยิ่งแฝดสามเนี่ยคือแบบทั้งฮอร์โมนทั้งอารมณ์อะไรเงี้ยเราก็ดูแลเขาเต็มที่ครับ
เป็นไงบ้างคะกับว่าที่คุณพ่อลูกห้า
ดีใจครับก็ตั้งใจทำงานมากขึ้น แล้วก็จะเห็นว่าช่วงนี้ขยันออกทีวีเยอะขึ้น
อ่าพี่ว่าไงบ้างพี่อย่างสเปซเขาตื่นเต้นไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราพอรู้เพศยังครับ
ครับ
เพศสามคนนั้นเป็นเนี่ย
รู้เพศครับก็เป็นชายสองแล้วก็หญิงหนึ่งครับ
อ๋อ
ก็จริงๆสเปซอ่ะเขาจะรอบอกชื่อ แต่ว่าเขาหลับไปแล้วก็เลยเอาขึ้นรถไปแล้ว
อ๋อคือสเปซเขาช่วยตั้งชื่อให้น้องเหรอ
อย่างเรื่อง
ช่วยตั้งครับ
อย่างเรื่องเพศเนี่ยเป็นความบังเอิญไหมครับหรือว่าเราก็เลือกให้เป็น
เราใส่เป็นชายใบหนึ่งแล้วก็หญิงใบหนึ่งครับ จริง ๆ เป็นไข่ที่เก็บมาตั้งแต่เขาสาวๆอ่ะตั้งแต่ครับ
แต่ก็เลยบังเอิญว่าได้เป็นอย่างนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
เรียกว่า happy สมบูรณ์เลยห้าคนเป๊ะที่เรา
พี่เชนครับด้วยความที่สาม
สมบูรณ์แล้ว5คนครับ
อยากได้
พี่เชนย้อนไปนิดนึงแบบว่ามันมีแพ้ท้องหนักอะไรอย่างนี้ไหมครับ
ของเจมไม่ค่อยแพ้ท้องครับรอบนี้ครับ
การดูแลมันยากไหมพี่เชนการดูแลมันยากไหมเพราะต้องท้องสามคนเลย
ก็ต้องบอกว่าท้องนี้ดูแลยากที่สุดครับ คือเรื่องการกินข้าวด้วยเรื่องวิตามินเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
อาจริงหลายคนแซวว่าห้าคนพอหรือยังคะ
พอแล้วผมก็กล่าวว่าเดี๋ยวถ้าคลอดเรียบร้อยเนี่ยเลี้ยวขวาเข้าห้องทำหมันเลย
อ่า
รอ
ทำเองเลยครับ
ไม่กลัวเหรอคะ
ก็ทำใจได้ครับไม่เป็นไร
แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองแบบว่าของดีไหมคะเพราะว่าได้มาถึงสามคนเลย
ก็ ก็ดีใจครับก็รู้สึกว่ามันเกินฝันน่ะคือชีวิตเราตั้งแต่ขอแต่งงานกับภรรยาที่ลานตรงนี้เนาะมันก็ผ่านมาได้เกือบ10 ปีได้5 ปีก็มีความสุขทุกอย่างครับขอบคุณมาก
หลายคนบอกว่าเชนธนาน้ำยาแรงค่ะ
เออน้ำยาแรง
น้ำยาแรง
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 ครับมัน
จริงๆใช่ไหมคะ
<laughs> อันนี้ไม่ให้ข่าวดีกว่า
ว้า
แต่ว่าเตรียมห้องอะไรให้น้องหมดแล้ว
ก็เตรียมให้เรียบร้อยคืออันนี้มันเป็นเคสพิเศษที่โรงพยาบาลเขาก็จะเตรียม standby ไว้ให้นะครับ
เราก็บอกว่ามี5 คนแล้วมันจะปังยังไงบ้างกับตัวเรา
ก็จริงๆก็เหมือนว่าเราก็มีระเบียบวินัยมากขึ้นมากกว่าทีนี้พอเราต้องเลี้ยงลูก5 คนเนี่ยเราก็เหมือนว่าเราเริ่มวางแผนธุรกิจได้ยาวขึ้นครับ
แล้วลูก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 ๆที่กำลังจะเกิดเนี่ยเสริมหนุนดวงเรายังไงบ้าง
โอ้จริงๆถ้าในเรื่องสายมูก็มันหนุนอยู่แล้วด้วยดาวด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดี
ค่ะ แสดงว่าวางไว้หมดแล้ว
ครับ
วันเดือนปีคือเราวางไว้หมด
สามคนนี้ออกวันไหน
ไม่เชิงวางแต่ว่าบังเอิญมากกว่าพอไปดูตามที่แบบเราเชื่อเนี่ยเขาก็เหมือนว่าดวงหนุนดวงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
กำหนดคลอดเมื่อไหร่
กำหนดคลอดจริงๆเนี่ยก็
เดือนอะไร
จะอยู่ประมาณต้นพฤศจิกาถ้าไปถึงนะแต่ถ้าไม่ถึงก็แล้วแต่เขาจะมาเลยครับ
อันนี้คือเริ่มที่เราไปดูไว้
เลิกตามความเป็นไปได้ด้วยแฝด3ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าน่าจะ
ประมาณต้นพฤศจิกา
ผ่าคลอด
ต้นพฤศจิกา
ผ่าแน่นอนครับ ครับโอเคขอบคุณมากนะ
ก่อนนะ